สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ เอฟ ซี บอโจ เอฟ ซี ลาอุ๋งอิ๋งครับ เอา
เรียนน้ำกันมันเป็นแบบไหน
พี่น้องเจ้าภาพบุกนะครับ บุกมานะครับเพิ่นว่าสิจ้างสาวน้อยต่อว่าซั่นครับเดี๋ยวพาเพิ่นเข้าไปก่อน
ไปที่หาไปน่ะ
พี่น้องเอ้ยเสียงกับเพลงกำลังสิชนกันเลย
เจ้าภาพ
นี่โอ้กันโอ้ยโอ้ยผู้บ้าโอ้บ้าไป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 โอ้กูเล่นเรื่องมือเนี่ย
พ่อมาตาบ้านไหน
อำเภอป่าติ้ว
ป่าติ้ว
เทศบาลป่าติ้วเลย
เทศบาลป่าติ้วยโสนี่เนาะ
ยโสยโส
โอ้เอาพี่น้อง เอฟ ซี ครับ เจ้าภาพนะครับ
ปูน
ท่านจะมาติดต่อว่าจ้าง
บ่นี่เพิ่นนั่น ยูทูบเพิ่นพายางออกมาเขาหลังห่างทั้งผิด
แม่คือสิเป่าปี
บ่นี่กำลังสิไปแล้วนี่เขาเลยคือกันบ่มุดบ่มุดเพิ่นว่าบ่ต้องมุดว่าซั่น
บ่หมดบ่หมด
เออนี่แห้งกว้างนี่
กว้างกว้างเลยนี่น่าจะเป็นล้านเพิ่นเซาเฮ็ดลงหินได้นี่เนาะ
พ่อกันเดี๋ยวพ่อกันกำลังไป
คิดบ้าแล้วมันแสบกัดกุมหัวใจ หาของน้ำสีฉี่กับพวกพี่
พากันไป
มือนี้แหละเป็นมือที่สบายที่สุด
เฮา
ปวดฉี่มาแล้วก็ได้ฉี่สลักตีนเตะของป้า
สิจ้างวงใดก่อนแม่วงหนึ่งหรือวงสอง
วงสองจ้า
วงสองวงหนึ่งนี่สาวน้อยจองจองไว้แล้วปีหกแปด
ค่ะจองแล้วจองตั้งแต่ปีหกหก
อ๋อจองหกหกเอาลงหกแปด
จ้าสิเรียนเดือนกุมภานี่ล่ะ
กุมภาเออวันนี้สาวน้อยสองนี่เสี่ยวลงปีหน้าคือกัน
ปีหน้าวันที่สองกุมภา
เป็นงานหยังงานหยัง
บุญเดือนสามค่ะบุญปี
อ๋อ
ห้าค่ำเดือนสามของทุกปี
เป็นเป็นงานหมู่บ้านเฮาบ่
แม่นค่ะแม่นแม่นของเทศบาล
แสดงว่าทางทีมงานนี่เป็นคณะผู้บริหารชุมชนวะเนาะนี่
จ้าแม่นนี่เพิ่นเป็นสส
โคกกับมิตรโค
อ๋อ
คือรู้จัก
ท่านสท
ยังไม่รู้จักเลยว่าโคกมีหนามครับ
ไปไปปูสารนอนที่วังใดกับอะไร
อืม
ไปผูนอนยังไม่ได้โค
เอาหางเกียร์มานอนเต็มปลาเขาหมดแล้ว
มันโคกหนามซื้อๆเด้เออ
เป็นอะไร
โคกหมาหมูปี
บริการท่าน
นั่งครับนั่งนั่งครับ
ไป
โอ้ยเขาทางประตูเนาะเขาทางรอด
เออบ่บ่ได้รอดนะนั่งนั่งนั่ง เอาแม่นั่งแม่แม่
อันนี้ถ้าโตโตโตครับ
รอดรอดนั้นก็รอดเสร็จตัวรอดได้ โอ้ยมันรอดมาได้
เรียกใกล้ตีลูกเขาสงกันเห็นคนบ่เคยงานกันแล้วกันละ
เอาตำตำหอเล็ก
โอ้ยภาพอีสี
เอา
ปัญหา
ครับ กีดเป็นทีมงานนะครับเจ้าภาพนะครับทางผู้บริหาร ท้องถิ่นนะครับท่านสทกับทีมงานผู้ใหญ่บ้าน เพิ่นสิมาติดต่อว่าจ้าง นะครับ ทางสาวน้อย ลำเพลินโชว์นะครับกุมภาปีหน้า คุณเดือนสามมาสั่นครับส่วนสาวน้อยเพชรบ้านแพงเพิ่นจองไว้ตั้งปีหกหกแล้วครับ
โอ้ยมันเขาจะเห็นใครมาลูกว่าละปี
หกหกเอาไปลงหกแปดด้วยกันครับ
แม่นที่มดลูกที่มีใคร
บรรยากาศพี่น้อง <coughs> ก็เลยพาพี่น้อง เอฟ ซี เบิ่งบรรยากาศ นะครับ
กระชุ่มกระชวย
เจ้าภาพบุกนะครับ บุกถึงที่
พี่ปิน พี่ปินทอง โอ้โห
โอ้
กูออกจากปลาหน้าหนาคือยิ่งกว่าเก่า
ฝุ่นไงตลบเลยครับพี่น้อง
พี่ปิน
แม่มึงทีกูไม่ได้ซื้อปีน
คือได้ยินข่าวว่าแต่ก็อยู่ร่วมกันไปแล้วตลกเก้าเสียงอีสาน
มื่อนี้ตลก
มาเหตุการณ์แต่แต่ซุ่มอยู่นี่กันเล่นบ่ได้หัวอยู่
ไม่ครับ นี่ก่อนน้อย นะครับนี่ก่อนน้อย
มาโลดมาโลด
เพิ่นมาเมื่อวานเพิ่นมาเพิ่นก็ได้
ไม่ได้แหลม แทนกัน
พร้อมครับเพิ่นมาแบบ ด่วนๆ แต่มื้อนี้ก็ได้เตรียมกันกำลังเล่นอยู่
เอาจะมัน
นะครับ เสียง
จะเป็นปีนตัว
มวลแซวๆอยู่ครับ
แก้วนามา
อืม อืม เอา นี่ครับ เอ๊ะอ่ะเอา อาบน้ำมันสีแหวบอล สำคัญว่าอาบน้ำที่กันมัดในฐานะบ่ได้
บ้าบ้า บ้าอยากมันคือหมู
โอ้คนมาแล้วครับพี่น้อง
อุ้ยมันว่าแมน
หลายแล้วครับหลายแล้ว
ห้องเนี่ยเขาเขาบ่แมนเรื่องนี้
พาพี่น้องมาเบิ่ง
เออ เป็นตัวไหน
ที่จอดรถนะครับ
นั่งเพลงที่ว่า
ลานจอดก็เต็ม
นามาแก้ว
แก้วนามา
นั่งลงนั่งลง เออ
อันนี้พาไพ่มานี่
เอา
เป็นเรื่องผีเสื้อกระดาษ
พี่แค่สมมติ เออเป่าปี เป่าปีข่อยออกมาผิดสัน สโอปีขึ้นเป็นตะกุมดีแต่ว่า มโนรามาทองนั้นที่สองปีหน้ากลางมา เฮ้ยมันอย่างไม่อีกก็มา จะมโนรานะ สิเสริญ
ลานเนี่ยกว้างมากเลยครับลานนี่กว้างมากมันเป็นงานกฐินครับพี่น้อง งานกฐินมือสุดท้ายของกฐินคือวันที่สิบห้านะครับเนาะ แล้วก็ วันเพ็ญก็สิมื้ออื่นก็สิเป็นช่วงเทศกาลลอยกระทงแล้วนะครับคนก็ ทยอยมาเที่ยว <coughs> งานกฐิน หลายครับหลายเพราะว่าเพิ่นจะเอารายได้ ส่วนนี้นะครับเป็นรายได้การกุศลเข้าวัดนะครับทั้ง ทีมงานผู้จัดงานกฐิน เป็นกฐินวันสุดท้ายแล้วครับมันนี่ เอิ้นกับเขาเทศกาลลอยกระทงแล้ว <coughs> พาพี่น้องเบิ่งบรรยากาศนะครับคน
กูพ่อแล้วกูพ่อแล้ว เห็นหวยมันอยู่ข้างหลังอยู่ หวยคุณขี่
ชุดฉี่ขี่แม่มึงวะ
ยาวเลยนะครับ
เออกูฮอกก็หุ่นแจ็คได้ดิ แต่ละเอาชุดใบหน้าเมียมาใส่
ห่างเนาะ หัวนี่ก็ได้อะไร คนที่ไล่หัวไม่ต้องหัวนี่
มโนราติลนา
มโนราค่ะ
มโนราแบงวันปีข้าวทะเล
ที่ขี่มึงน่ะมึงมาบังการแต่งตัวนี่เนี่ยชุดไปน้ำมโนราจะไปว่ายน้ำสายหลวงอโนดาตสายตาฟาดพ่อ
เอาโซนนี่มอเตอร์ไซค์ครับเดี๋ยวไปเบิ่งโซนรถยนต์
พี่ พี่ทน พี่ทนจ๋า
ไปบอก
พี่สีทน
แม่มึงที่มึงหูฝาดที่เขาล่ำเลี้ยงพระอภัยมานี่
นั่นนั่นนั่นมีผู้ไม่ละที่ถิ่มเมียละตี อย่ามาดัดจะริตที่แปลงนาเถอะ
มาโน่หรอกมาโน่ละ
เอาหนาแกเนี่ยมันคือจังลิงสุกบักสิกินแล้ว
เดี๋ยว เดี๋ยวมโนรา
ฮะ
เอาดากออกจากยิ้มส่งกับกูนะ
นี่ครับ รถยนต์จอดก็เต็มนะครับลาน
พี่ พี่ทน
นะครับ
พี่
เอา
เป็นจังไหนเนาะเจ้าหมักกะเหลาสุกสไป
คลิปนี้นะครับนำบรรยากาศมาให้พี่น้องเบิ่งนะครับพอดีมีเจ้าภาพมาติดต่อ ว่า
กินเมื่อไหร่ที่
จ้างการจ้างงานนะครับทางสาวน้อยเฮานะครับในฤดูกาล
สุกแล้วแต่ว่ากินบ่ได้ แจ้งไว้
ของปีหกแปดนะครับ
ว่าแหละตัว
แต่ที่นี่ก็เลยมาต่อด้วยบรรยากาศนะครับลานจอดรถ
มึงมาผิดเรียงแล้ว
คนกำลังไหลมาจนเต็มนะครับให้พี่น้องเบิ่งนะครับสำหรับคลิปนี้ฝากพี่น้อง
เจ้ารับยังไง
เอฟซีไว้สนิทขอบคุณที่ติดตามทางช่องซ้อนหนุ่มทะเบียนเจ
จะรับเรียงพาไพมานี่ แต่พาไพมานี่เป่าปีขึ้นมานี่นั่งแกสวกมา
โอ วัน Official นะครับ เจอกันในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ
เออ เข้าสองคนนี่มา